สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้กับพ่อกับสาวอุดรคือเก่าค่ะพี่น้องกับชีวิตติดครัวของสาวอุดรนะคะ แต่ว่าสาวอุดรยังบ่ฮู้จักเลยมื้อนี้ว่าสาวอุดรสินำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีหยังยังบ่ทันได้ฮู้จักเลยค่ะว่าสิผัดสิทอดสิต้มสิยำหยังเพราะว่าสาวอุดรยังบ่ได้เริ่มงานค่ะ สาวอุดรเข้ามาคุยกับพ่อแม่พี่น้องก่อนก่อนที่สาวอุดรสิเข้าไปเริ่มงานนะคะอย่าฝ่าวเบียร์สาวอุดรเด้อค่ะ สาวอุดรฝากคลิปฝากช่องสาวอุดรแน่ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งเขามาติชมให้สาวอุดรแน่ค่ะถ้ามักก็กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้สาวอุดรพ่อสาวอุดรมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อค่ะ สาวอุดรเพิ่งเริ่มเฮ็ดช่องค่ะจังใดก็อย่าเบียร์สาวอุดรเด้อพี่น้องไปเฮาไปเริ่มเฮ็ดงานกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังแน่ในครัวน้อยๆ
มื้อนี้เราก็สิมาผัดกะเพรากันนะคะพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งค่ะ นี่คืออุปกรณ์การผัดกะเพราของเรานะคะ มาเบิ่งกันได้ค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็สิมีกุ้ง มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว หน่อไม้ พริกหวาน หอมเหลืองเฮือน หอมหัวใหญ่หั่นนะคะ นี่นางเอกของเราคือใบกะเพราค่ะ แล้วก็สิมีกระเทียมสับ พริกบด แล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดกะเพราอยู่พี่นี่เฮาสิผัดเฉพาะเนื้อหรือเฉพาะกุ้งกับพริก แล้วก็เสริมใบกะเพราแค่นั้นบ่ได้นะคะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นนี่สิมักผักหลายนำนะคะ สาวอุดรก็เลยมาดัดแปลงใส่หน่อไม้กับพริกหวานกับหอมเข้าไปให้มันมีสีสันให้มันมีผักในผัดกะเพราของเฮานะคะเพราะว่าอาหารไทยของเฮาก็คือว่าเนาะค่ะเฮาสามารถดัดแปลงเฮาสามารถเติมผักเติมหยังเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเฮานี่คือรสชาตินะคะ สาวอุดรนี่สิเน้นรสชาติให้มันออกไปทางไทยๆของเฮานะคะ มีเผ็ดนำเค็มนิดแล้วก็หวานนิดๆติดหวานนิดๆนะคะ แต่ก็บ่ถึงให้กับหวานมากคือรสกลมกล่อมนะคะของรสชาติไทยๆของเฮานะคะพี่น้องคือนี่สิขาดบ่ได้เลยคือนางเอกของเขานี่คือใบกะเพราค่ะพี่น้องกับพริกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจังไดเฮาไปเบิ่งกันว่าหน้าตาผัดกะเพราของสาวอุดรสิเป็นจังไดเฮาไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ สาวอุดรก็สิใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมที่เฮาเตรียมไว้นะคะ พริกค่ะ แล้วก็เราก็เฮาก็สิใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ที่เฮาเตรียมไว้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ พอกระเทียมกับอันพริกเริ่มได้ที่นะคะ หอม นี่ค่ะ กุ้งสาวอุดรก็ได้สุกพออันกลางๆไฟนี่แหละค่ะ สาวอุดรก็สิมาใส่หอมที่เฮาเตรียมไว้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยพริกหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ล่ะค่ะ เราก็ใส่ลงไปตามใจชอบว่าเราสิใส่ละหน่อยใส่หลายส่ำใดนะคะ นี่ค่ะ สาวอุดรก็สิหยอดน้ำ น้ำซุปเราจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอเดือดเราก็สิปรุงรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอย สาวอุดรสิกาเอาเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าสาวอุดรเฮ็ดดูกับสาวอุดรเลยบ่ได้ตวงนะคะ เฮาก็สิเบิ่งปริมาณว่าแนวกินเฮาน้อยเฮาหลายส่ำใดนี่ค่ะ สาวอุดรก็สิเติมด้วยซีอิ๊วขาวที่เฮาเตรียมไว้นะคะ นิดหน่อยนะคะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่หลายค่ะ มาเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าค่อนข้างสิน้ำหน่อยแน่อยู่นี่ค่ะ เฮากะรอให้เดือด ประมาณนี้ก็สิได้แล้วนะคะ เพราะว่ากุ้งเราบ่ต้องผัดจนว่ากุ้งน้อยกุ้งจ่อยนะคะ ประมาณนี้พอดีเลยค่ะ เราก็ซิมรสชาติเบิ่งได้ว่าขาดหยัง พอดีแล้วค่ะพี่น้อง แล้วสาวอุดรก็สิใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดไฟเป็นอันเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน้าตา ผัดกะเพรากุ้งของสาวอุดรค่ะ หน้าตาก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กระทะนี่สาวอุดรก็สิแบ่งออกเป็นอ่า สี่กล่องนะคะ ตอนนี้ผัดเทียเดียวเลยสี่กล่องที่ลูกค้าเพิ่นสั่งมานะคะ ว่าเราสิบ่ได้มันผัดเทื่อละกล่องเทื่อละกล่องเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอาหารนั่นอันเดียวกันผัดกะเพรากุ้งคือกันสาวอุดรก็เลยจัดการผัดเทียเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตา เป็นจั่งใดพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบค่ะ นี่ค่ะ ผัดหมูนะคะนี่ ผัดหมูค่ะ ผัก สาวอุดรก็สิใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ผัดหมูของเฮานะคะ ผัดผักหมูค่ะ ค่ะ
พี่น้องมื้อนี้แดดดีคักค่ะ ดอกไม้หน้าร้านก็กำลังตะสิป่งค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อสาวอุดรเด้อพี่น้อง สาวอุดรฝากช่องเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งให้สาวอุดรแหน่ ถ้ามักก็กดไลค์ซับตะไคร้กดแชร์ให้สาวอุดรนำนะเด้อพี่น้อง กดติดตามให้สาวอุดรนำนะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ